สวัสดีครับทุกคนก็พบกับผมนายมาวินเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนประมาณตีห้านะครับ มาวินเข้านอนไปตั้งแต่ตอนหกโมงครึ่งแล้ว มาวินนอนไม่หลับนะครับ ต้องตื่นแล้วครับ เพราะว่านอนมากเกินไป มีกิจกรรมที่ทำตอนเช้ามาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ทุกคนรู้จักไหมครับ นี่คือเอนชัวร์นะครับ พยาบาลของโรงพยาบาล บี เอ็น เอช ที่อยู่เวรตอนดึก กะถึงดึกถึงเช้า ชงมาให้นะครับ เราจะดื่มโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทำอยู่ นี่นะครับ ที่เขาเรียกเขาเรียกว่าแผนกลูกค้าสัมพันธ์ เอ่อ หรือ พี ซี เอ็น นะครับ ปริ้นมาแล้วก็ให้ผมระบายสีนะครับ ก็ขอจบการอัปเดตชีวิตของตัวเองเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ และขอบคุณที่ติดตามช่องของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ